แจกสูตรตีบ้าน สิบสี่ ไม่ใช้ฐานแคน สาม สูตร พร้อมลิงก์จัดทหาร และวิธีการเล่นอย่างละเอียด เอาไปใช้ปล้นดีมากๆครับ นี่คือ สาม สูตรที่แก้วจะแนะนำในวันนี้ ได้แก่ซูเปอร์แม่มด ควีนชาร์จมังกรคู่ และซูเปอร์นักขว้างหินสแมัชแก้วได้ใส่ลิงก์จัดทหารไว้ให้ในคำอธิบาย กดที่ลิงก์เพื่อเซฟสูตรได้เลย สูตรที่หนึ่งซูเปอร์แม่มดและดูอินครับ แก้วติดใจมาจากบ้าน สิบหก เนาะพอเอามาใช้กับบ้าน สิบสี่ครับ แล้วเล่นแบบไม่มีฐานแคนสามารถตีบ้าน สิบสี่ ได้ทุกหลังเลยนะครับ บอกเลยนะครับว่าดูจริงๆ เราจะใช้ปูนครับไปกับอัญมณีคุ้มข้างและลูกไฟนะครับ แก้วแนะนำให้อัปเกรดลูกไฟเป็นเลเวลตันนะครับ เลเวล ยี่สิบเอ็ด จะได้อาจโจมตีได้แรงขึ้นนะครับ การเลือกบ้านให้เลือกบ้านที่เอาสารวานะครับไว้ด้านนอก แล้วเราสามารถที่จะยิงลูกไฟไปได้นะครับ การยิงลูกไฟเราอาจจะไม่ต้องรอให้ป้อมธนูพังลงไปนะครับ หรือว่าป้อมหอคอยระเบิดพังลงไปนะครับ เราก็ยิงไปที่หอคอยพธนูนะครับ มันก็จะโดนป้อมลาวานั่นเอง แล้วก็ใช้แผ่นไหวลงไปช่วยนะครับ ก็จะโจมตีได้ แล้วก็เราจะเข้ากันนะครับ เดี๋ยวแก้วเข้าให้ชมกันเลย แก้วกดไปเลยนะครับ ก็จะปล่อยปูลงไปนะครับ จะเห็นว่าแก้วปล่อยปูไปด้านบนนะครับ และแก้วใช้แผ่นไหวยิงลูกไฟลงไปนะครับ ตรงโซนนี้ก็จะพังลงไป เป็นการตัดทางโซนหนึ่งเลยนะครับ จากนั้นครับพอเราได้โซนที่พังลงไปแล้วนะครับ เราก็ไปด้านบน จะเห็นว่าแก้วปล่อยลงฐานลงมาแล้วนะครับ แล้วก็ปล่อยควีนลงไป ตรงนี้นะครับควีนมากับโรงทหารนะครับ จะไปด้วยกันได้ดีมากๆเลยนะครับ เปก้าจะเป็นตัวแท้งควีนจะเป็นตัวที่โจมตีกับข้ามกำแพงไปได้นะครับ ก็ถือว่าดีเลย แล้วเราจะให้ควีนเนี่ยไหลลงไปด้านล่าง จากนั้นครับเราจะเข้ากัน พอเราจัดทางด้านซ้ายด้านขวาได้แล้วนะครับ เราก็เข้า แกเข้านะครับให้ใช้ระเบิดเปิดกำแพงครับ แล้วก็ปล่อยทางลงไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคิงซูเปอร์แม่มดดูอิด แล้วก็เราจะเข้าไปนะครับใช้ซูเปอร์ระเบิดลงไปเพิ่มนะครับทางแกนที่ออกมานะครับแก้วใส่เป็นซูเปอร์ลูกกระจอกนะครับทำให้อ่ามันจะโจมตีได้ดีเลยนะครับ ก็ต้องระวังดีนะครับ เช็คก่อนได้นะครับว่าก่อนโจมตีบ้านที่เจอนะครับมีฐานเฝ้าแคนหรือไม่ ถ้ามีก็เตรียมรับมือนะครับ เตรียมทำการใช้ยาพิษลงไป ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ตามครับให้ปล่อยยาพิษไปที่ฐานแคน แก้วก็ปล่อยยาพิษลงไปนะครับแบบนี้ แล้วก็ทางเราจะเข้าไปนะครับคิงไปก่อนเลย ใจแก้วเนี่ยอยากจะให้ดูอินครับมันเยียวยาไปที่คิง แต่ดูอินครับเยียวยาไปที่ซูเปอร์แม่มดนั่นเอง คิงเข้าไปนะครับแล้วก็แก้วเห็นว่าด้านซ้ายนะครับค่อนข้างที่จะมีตัวของเราเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นควีนอยู่ด้านริม มีคิงมีซูเปอร์แม่มดอยู่ตรงกลาง แก้วเห็นว่าด้านขวานะครับไม่มีใครโจมตีเลย แก้วก็เลยส่งเจ๊เข้าไปนะครับเพื่อโจมตีโซนด้านขวา เจ๊ได้จากทางด้านขวานะครับแล้วก็บีบทางครับให้คิงเข้าไปตรงกลางนั่นเอง เจนว่าแก้วจะเล่นแบบนี้ตลอดทุกตานะครับกับการใช้เจ เราจะเข้าไปนะครับคิงจะลงไปด้านล่างนะครับคิงเนี่ย เสียดายนะครับที่ดูอิดไม่มาเยียวยานะครับก็ลงไปนะครับแล้วเจอกับสารวานะครับเราสามารถใช้ยาแช่ลงไปได้นะครับแต่ว่าสารวาเส้นเดียวนะครับมันอาจจะเอ้ยหลายเส้นนะครับมันอาจจะไม่โหดเท่าไหร่นะครับทำให้เราไม่ต้องใช้ยาแช่ลงไปนะครับแก้วใช้กระโดดลงไปเพื่อที่จะเชื่อมต่อมาด้านล่างนะครับแล้วก็ด้านซ้ายนะครับแก้วรีบกดท่าไม้ตายนะครับเพราะว่าควีนโดนจี้มานะครับแก้วยังไม่อยากให้เลือดลดลงไปเยอะนะครับที่จริงเนี่ยถ้าไม่ได้เจอป้อมเครื่องยิงหินครับก็ปล่อยให้มันเสีย skill ไปเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวมันจะใช้ท่าไม้ตายอัตโนมัตินั่นเอง ก็แต่ว่ามันอาจจะเสี่ยงครับถ้าเป็นเครื่องยิงหินควีนอาจจะตายทาตายคาท่าไม้ตายนั่นเอง และเจ๊ก็จะลงมานะครับเราเข้าไป คิงลงไปนะครับตายลงไปแก้วเชียบ้านลงไปนะครับเพื่อที่จะให้ซูเปอร์แม่มดนะครับโจมตีได้อ่าได้แรงขึ้นนะครับแก้วแช่ไปที่บ้านและซูเปอร์แม่มดก็โจมตีเข้าไปนะครับแบบนี้เลย ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับเราใช้แช่ลงไปด้านขวาชนะละเข้าหัวไปที่คิงคุยอยู่ด้านซ้ายนะครับจะเห็นว่าซูเปอร์แม่มดจะลงมานะครับแก้วก็ปล่อยเศษทหารลงไปนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อมดธนูนะครับแก้วใช้ระเบิดครับเปิดกำแพงให้กับซูเปอร์แม่มดออกมานั่นเองก็สามารถที่จะลงมาครับแล้วมาช่วยโจมตีด้านล่างได้เจ๊เนี่ยเป็นตัวที่ดีเลยนะครับแก้วแนะนำว่าถ้าไม่รู้จะอัปเกรดผู้กล้าตัวใดก่อนครับให้อัปเกรดเจ๊เลยนะครับจะได้อึดๆแล้วก็โจมตีได้ดีเลย เราก็ได้มาสามดาวนะครับกับสูตรที่แก้วชื่นชอบนักชื่นชอบนานนะครับก่อนไปชมสูตรที่สองแก้วขอโปรโมทโค้ดหน่อยนะครับหากคุณชื่นชอบผลงานที่แก้วทำคุณสามารถสนับสนุนแก้วได้ง่ายๆโดยใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกมเติมที่เว็บ Supercell Store ได้ของแถมด้วยนะแก้วจะใส่ลิงก์เว็บไว้ให้ในคำอธิบายขอบคุณทุกท่านมากๆที่สนับสนุนแก้วมาตลอดขอบคุณจริงๆโฆษณาเสร็จแล้วไปชมสูตรที่สองกันต่อเลย สูตรที่สองได้แก่ควีนชาร์จมังกรคู่มังกรคู่ก็คือมังกรและนักขี่มังกรนะครับสูตรนี้จะยากกว่าสูตรที่แล้วนะครับแต่ว่าจะต้องใช้ skill ในการเล่นค่อนข้างเยอะเลยนะครับพอเราจะเล่นควีนชาร์จนะครับเราจะต้อง control ควีนให้ไป ไม่ตายลงไปนั่นเองเดี๋ยวแก้วจะเล่นชมกันครับมาถึงก็หาทำเลที่เข้าเลยนะครับเราอาจจะเข้าไปโจมตีบ้าน ก็โจมตีบ้านได้เลยนะครับแบบนี้ อ่าโจมตีบ้านได้นะครับแล้วก็เราจะเข้าไปนะครับแล้วก็ใช้เครื่องยิงลูกไฟลงไปนะครับแก้วจะไปเครื่องยิงลูกไฟลงไปด้านล่างนะครับเป็นการตัดทาง แก้วก็ใช้คนเถื่อนลงไปเช็คกับดักก่อนเนาะเพื่อมีเทสลานะครับแล้วปล่อยเครื่องยิงลูกไฟลงไป จากนั้นครับแก้วจะเข้าตรงนี้นะครับที่หน้าเครื่องยิงหินครับใช้ มังกรน้อยลงไปตัดทางครับแล้วปล่อยควีน นางฟ้าลงไปนะครับอาจจะใช้บอลลูนไปหนึ่งตัวนะครับเพื่อที่จะเช็คลูกโป่งสีดำว่าบ้านที่เราเจอนะครับมันมีฐานดักไหมแก้วใช้บอลลูนไปด้านขวานะครับเพื่อที่จะตัดทางแก้วไม่มั่นใจนะครับว่าควีนจะไปด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับควีนตัดสินใจไปด้านซ้ายนะครับเข้าไปในร่องนะครับแก้วก็ใช้บอลลูนไปเพิ่มแก้วปล่อยยาบ้านะครับเพื่อที่จะเยียวยาได้แรงขึ้นและให้บอลลูนนะครับเข้าไปลึก ลูกโป่งสีดำไม่ออกมานะครับแต่ที่ออกมานะครับคือทหารแคนแก้วยังคงใช้สารแคนครับเป็นซูเปอร์ลูกกระจอกเหมือนเดิมครับแก้วก็จะใช้ยาพิษลงไปนะครับแบบนี้เลย ปล่อยเพื่อนๆหน่อยก็ได้เนาะและแก้วก็ใช้ยาบ้าลงไปนะครับใช้ซุปเปอร์ระเบิดไปกำแพง ซุปเปอร์ระเบิดไปด้านซ้ายนะครับก็อาจจะทำให้ queen ลงไปด้านล่างได้นะครับแล้วก็ queen จะเข้าไปนะครับแก้วปล่อยซุปเปอร์ระเบิดลงไปเพิ่มก็จะเป็นกำแพงด้านในนะครับจะเห็นว่าสารวาจี้มานะครับแก้วกลัวพลาดแก้วก็เลยแช่ไปนะครับท่านชมไม่รีบร้อนครับอาจจะรอให้มันจี้ไปจนเลือด queen ลดลงไปสักประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับค่อยใช้ยาแช่ก็ได้นะครับแต่แบบนั้นจะเสี่ยงแต่ว่ามันจะแก้ว่ามันคุ้มกว่านะเพราะว่าเราจะได้ใช้เวลาที่ใช้แช่นะครับได้นานมากขึ้น มันเปิดกำแพงนะครับ queen จะเข้าไปถือว่าสวยเลยนะครับเราเปิดกำแพงได้ดีเลย แล้วก็ queen โจมตีสารวาได้นะครับตรงนี้ก็จะไม่น่ากลัวแล้วนะครับเพราะอาวุธเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับมีเป็นเครื่องกวาดอากาศครับด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็กระต๊อบช่างก่อสร้างนั่นเองแกเห็นว่า queen เข้าไปนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเข้ากันเดี๋ยวแกบอกจุดเข้านะครับ queen มาโจมตีเครื่องกวาดอากาศครับที่เป่าไปด้านล่างทำให้แก้วมองว่าถ้ามันพังลงไปแก้วใช้มังกรลงจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนน่าจะคุ้มนะครับแก้วก็แผนๆไว้แล้วนะครับว่าจะเป็นแบบนั้น queen จะเข้าไปนะครับและที่สำคัญ queen เลือกยิงกำแพงครับแสดงว่า queen จะไปที่บ้าน ก็ปล่อยเธอไปเลยนะครับอาจจะใช้ยาบ้าไปช่วยเพื่อโจมตีบ้านให้พังลงไปแต่ที่เราจะเข้ากันครับตรงนี้แก้วจะใช้มังกรนะครับลงไปด้านล่าง อ่ะแก้วปล่อยคิงลงไปนะครับเพราะแก้วรู้นะครับว่าคิงอาจจะเดินเข้าไปที่อ่าที่เก็บน้ำม่วงครับแล้วก็พังบ้านได้ แต่เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าคิงจะไปด้านไหนอ่ะแก้วซูมออกนะ แล้วแก้วปล่อยมังกรลงไปด้านซ้ายแล้วนะครับตรงนี้เลย แล้วก็ปล่อยนักขี่มังกรลงไปนะครับแก้วแนะนำนะครับว่าถ้าไม่ชัวร์นะครับให้ใช้ท่าไม้ตายของปู่เดนก่อนเลยเพราะเราจะเอาปู่นะครับมากับสองคัมภีร์นะครับก็จะเป็นคัมภีร์มตะและคัมภีร์เยียวยาใช้ตอนต้นนะครับค่อนข้างได้เปรียบเลยไม่เช่นนั้นครับถ้าเรารอสักพักนึงครับกว่าเราจะใช้บางทีมังกรนะครับมันแยกออกจากกันไปแล้วนะครับมันหนีออกจากรัศมีปู่นะครับทำให้เราอาจจะใช้คัมภีร์มตะแล้วก็คัมภีร์เยียวยาได้ไม่ทุกตัวนั่นเองก็อาจจะไม่คุ้มค่านั่นเองครับเท่ากับเราจะใช้ตอนต้นแก้วลืมพูดถึงครับแล้วแก้วใช้ควีนมากับ คุณแม่ล่องหนครับแล้วก็ลูกธนูแช่แข็งนั่นเอง คิงครับไปด้านบนก็จะโจมตีด้านนอกครับไม่เข้าไปที่บ้านแต่ควีนครับเข้าไปจะโจมตีบ้านได้แล้วนั่นเอง นี่คือแผนของเรานะครับที่เราจะโจมตีกันแก้วซูมออกเลยนะครับเพื่อที่จะให้ผู้ชมเห็นอย่างที่แก้วบอกไปนะครับว่าแก้วเล่นเนี่ยแก้วจะเล่นเจเจเจแก้วไปไปด้านซ้ายนะครับเพื่อที่จะไปที่ป้อมอินทรีนั่นเองแบบนี้เลยนะครับก็จะเห็นว่าทุกอย่างครับช่วยกันโจมตีได้ดีมากๆเลยการเล่นสูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่สนุกแก้วชอบมากๆเลยแก้วใช้ยาบ้าไปที่ควีนครับเพื่อที่จะโจมตีบ้านครับบ้านก็จะพังลงไป และควีนขึ้นไปด้านบนครับมังกรมังกรอยู่ด้านซ้ายนะครับจะไปด้านบนแก้วปล่อยยาบ้าลงไปนะครับจะเห็นว่ายาบ้านะครับโดนหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปู่วอเดนมังกรนักขี่มังกรเจนครับทำให้พลังโจมตีนะครับสูงมากๆเลยและเราสามารถที่จะโจมตีโซนนี้ได้อย่างไว อันนี้คุณผู้ชมต้องไปฝึกนะครับว่าจะปล่อยน้ำยาบ้าลงไปตรงไหนเพื่อที่จะคุมนะครับบางทีเราอาจจะไม่ได้ปล่อยที่มังกรนะครับเราจะปล่อยไปที่ควีนเพราะควีนกำลังโดนโจมตีหนักเราก็ปล่อยไปที่นางฟ้าควีนจะได้เยียวยาได้แรงขึ้นก็ต้องพิจารณาเอานะครับว่าแต่ละสถานการณ์ครับเราจะเล่นยังไงจากนั้นทางเราจะเข้าไปนะครับรวมถึงด้านซ้ายนะครับแก้วปล่อยพ่อมดลงไปควีนขึ้นไปนะครับแล้วด้านบนก็เหลือสิ่งก่อสร้างไม่มากนะครับทางฝั่งของมังกรคิงก็จะโจมตีได้นะครับแล้วก็จะทำให้เรานะครับสามารถที่จะเก็บสามดาวได้นะครับเป็นอะไรที่ทรงพลังมากๆเลยกับสูตรควีนชาร์จมังกรคู่ สูตรที่สามซูเปอร์นักขว้างหินสแมนนะครับเราจะเอาปูเป็นปูวอล์กครับมากับนางฟ้าเราใช้ปูนะครับไปกับคัมภีร์มันตะแล้วก็อัญมณีคุ้มข้างเดี๋ยวแกจะเล่นชมกันนะครับว่าเข้ายังไงมาถึงก็ปล่อยปูนะครับไปด้านมุมเลยเราจะเข้าด้านที่ไกลกว่าบ้านนะครับเพื่อที่จะชาร์จเข้าไป แล้วก็ใช้ปูลงไปนะครับปล่อยนางฟ้าลงไปห้าตัวเลยก็ปล่อยปูลงไปเลยนะครับด้านริมมักจะไม่ค่อยมีอะไรโหดครับแล้วก็ปล่อยปูไปตามสบายเลยเรามาด้านล่างครับเราจะเข้ากันการเข้านะครับก็ไม่ยากเลยใช้คนเถื่อนเช็คกับดักก่อนเนาะถ้ามีโครงกระดูกถ้ามีอะไรก็ปล่อยพ่อมดหรือปล่อยมังกรน้อยลงไปได้เลยใช้กิ้งลูกไฟลงไปนะครับเพื่อโจมตีกับป้อม อ่าป้อมปืนโค้งนั่นเองกลับมาที่ปูนะครับปูโจมตีด้านนอกนะครับแก้วจะไม่เข้าไปลึกนะใช้เวลาสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วินาทีนะครับกับการใช้ปูเดนบล็อกเพราะว่าปูจะได้โจมตีด้านข้างได้นะครับเราจะได้เข้าไปได้ เพราะตรงนี้นะครับแก้วใช้พ่อมดลงไปนะครับเพื่อที่จะตัดทางด้านข้างครับไม่เช่นนั้นตอนแก้วตีเนี่ยแก้วก็ซ้อมมานะครับทางรองแก้วจะออกด้านข้างครับแก้วก็เลยใช้แบบนี้เลยแล้วปูก็จะเข้าไปนะครับเดี๋ยวแก้วเข้าแล้วนะแก้วปล่อยคิงลงไปนะครับปล่อยโกแข็งซูเปอร์นักขว้างหินปุ๊กปิ๊กแล้วก็ดูอิดบอลลูนนะครับปล่อยควีนลงไปนะครับเราใช้ระเบิดเปิดกำแพงระเบิดก็จะเปิดกำแพงชั้นในนะครับก็จะไประเบิดด้านขวานะครับเพราะว่าไม่ต้องการเปิดกำแพงด้านซ้ายนะครับถ้าแค่ออกมานะครับเป็นซูเปอร์ลูกกระจอกนะครับเข้าไปแก้วเห็นว่าไม่ไหวแล้วนะครับคิงเสียท่าไม่ตายนะครับเราก็เลยใช้ skill คัมภีร์ประตักปูเดนคือถ้าเราเข้าไปนะครับแล้วคิดว่าไม่ไหวทหารแคนโหดผู้กล้าโหดมันยิงมาอย่างหนักเลยนะครับเราทำตัวไม่ถูกกดใช้ท่าไม่ตายปูเลยนะครับแล้วมันจะ save ทุกอย่างเลยนะครับและนางฟ้าก็จะเยียวยาฐานให้กลับมามีเลือดเต็ม ตอนนี้ก็จะเข้าไป smash ด้านในนะครับบุกทะลวงอย่างบ้าคลั่งเลยนะครับก็ใช้กระโดดเข้าไปเพื่อที่จะเชื่อมต่อไปยังบ้านนะครับแล้วก็ถ้าเราจะเข้าไปได้นั่นเอง ก็เข้าไปแล้วนะครับแก้วจะปล่อยเจ๊ลงไปด้านบนครับจะเห็นว่าสไตล์การเล่นของแก้วนะครับแก้วมักจะใช้เจ๊ไปตำแหน่งที่ไม่มีใครโจมตีนะครับอย่างเช่นตอนนี้เราปล่อยเจ๊ไปด้านบนครับเพราะว่าคิงไม่สามารถข้ามมาโจมตีตรงนี้ได้นะครับก็ปล่อยเจ๊เข้าไปไปเคลียร์นะครับคุณผู้ชมอาจจะปล่อยเจ๊ลงไปแล้วก็ใช้ธนูนะครับหรือพ่อมดลงไปจัดการได้นะครับเพื่อที่จะเก็บให้ทันเวลาเนาะเพราะเวลาก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับกับการเล่นสุดนี้ พอเราเข้าไปนะครับก็มันย้ายเข้าไปนะครับไม่มีอะไรมากเราคอยใช้แช่นะครับอาจจะแช่ไปที่สารวาก็ได้นะครับอาจจะแช่ไปที่ เอ็กโบ แก้วแช่ไปที่ เอ็กโบ ด้านขวานะครับเพื่อที่จะทำให้เจนนะครับไม่อ่าไม่เจ็บเกินไปนั่นเอง แล้วก็แช่ไปที่เสาละวานนะครับนางฟ้าเข้าไปนะครับตรงนี้ก็จะมีกับดักเยอะทุกอย่างมาด้วยกันนะครับอีลุงตุงนางไปหมดเลยที่แก้วพลาดนะครับคือแก้วไม่ปล่อยธนูลงไปจากการสิ่งก่อสร้างด้านนอกเนาะทำให้มันเสียเวลานั่นเองควีลงมานะครับแก้วใช้ทำให้ตายเสกนางฟ้ามาเพิ่มนะครับนางฟ้าก็มีเยอะเลยแล้วก็จะเยียวยาอย่างหนักเลยนะครับโอเคเจ๊ของเราลงมานะครับเราเหลือยาแช่หนึ่งขวดครับก็ใช้กับป้อมเทล่าก็ได้นะครับเพราะปืนใหญ่มันเป็นเพียงแค่เลเวลกระจอกนั่นเองเราใช้แช่ไปด้านขวาครับแล้วเจ๊จะลงไป ก็จะประมาณนี้เลยนะครับทางฝั่งของซุปเปอร์นักหินนะครับก็จะลงไปด้านล่างแล้วก็จะโจมตีครับแต่ว่าอย่างที่แกบอกไปนะครับเรามีด้านล่างเยอะเลยแต่แต่แต่ยังเหลือตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านบนแก้วมีธนูแค่สองตัวนะครับกับนารักเข้าหัวเวลาอาจจะไม่ทันได้นะครับฉะนั้นเราจะต้องทำให้ทันเวลานะครับแต่โชคดีที่ตอนนี้แก้วสามารถที่จะตีได้ทันเวลานะครับก็เลยไม่พลาดสามดาวนั่นเองและนี่คือสามสูตรตีบ้านสิบสี่โดยไม่ใช้ฐานแคน เป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชมชอบสูตรไหนมากที่สุดอย่าลืมคอมเมนต์บอกแก้วนะแก้วชอบสูตรควีนชาร์จมังกรคู่มากๆเลยได้ฝึกฝีมือการเล่นเกม Clash of Clans เป็นอย่างดี หากคุณต้องการดูสูตรตีบ้าน สิบสี่ ตีบ้าน สิบห้า แบบใช้ฐานแคนแก้วแนะนำสูตรดูอิดแปดตัวกดที่คลิปเพื่อเข้าไปรับชมได้เลยและพบกันใหม่สวัสดีครับ